95,000 บาท ครับผมช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับวันนี้เรามีรถทำกินนะครับมาเสนอนะครับผมเป็นรถ ISUZU TFR นะครับเครื่อง 2,500 นะครับ90 แรงม้านะครับคันนี้พวงมาลัย power นะครับ ทรงก็สวยๆนะครับคันนี้มีข้อหลังคาให้นะครับราคาไม่ถึงแสนนะครับที่พี่ๆถามกันเข้ามานะครับหารถไว้ใช้งานครับรถทำกินนะครับ คันนี้ครับเป็นเจ้ามังกรทองนะครับ ISUZU TFR นะครับเครื่องประหยัดน้ำมันนะครับซ่อมถูกนะครับไม่จุกจิกนะครับซ่อมอู่ไหนก็ได้นะครับผม หากลูกค้าหาไว้ใช้งานนะครับหรือว่าจะเอาไป ใช้ประเภทไหนก็ลอง adapt กันดูนะครับว่าจะใช้อะไรดีครับจะขายตลาดนัดหรือว่าจะขายกับข้าวนะครับราคา ไม่ถึงแสนนะครับเทียบ จะเท่ามอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับราคาคันนี้มอเตอร์ไซค์บางรุ่นก็แพงกว่านะครับ ด้านหลังก็มีกันชนท้ายนะให้นะครับเอาไว้ขึ้น หยิบอุปกรณ์อะไรได้สะดวกนะครับผม ด้านหลังเป็นเลสนะครับผม ยังไม่ผุนะครับสภาพยังดีอยู่นะครับผม ทรงรถก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับคันนี้วิ่งตามท้องถนนทั่วไปไม่อายใครครับคันนี้ราคาไม่ถึงแสนด้วยนะครับหากพี่หาไว้ทำกินนะครับ ที่มันประหยัดน้ำมันหน่อยราคาไม่แพงซ่อมถูกๆจอดตรงไหนก็ไม่น่าเป็นห่วงคันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับผมเราดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ โอเคครับด้านบนก็จะเป็น เมฆนะครับกระทบนะครับแต่สีมันก็ยังเงาอยู่นะครับ 70-80% นะครับสภาพสีนะครับผม สภาพนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ ดูไม่น่าเกลียดนะครับรถใช้งานนะครับยางดี4เส้นนะครับยาง ใช้งานมาได้ไม่ถึงปีนะครับเจ้าของก็เปลี่ยนมานะครับผม ใช้ยาวเลยหากใครได้ไปนะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนละเดี๋ยวเราดูภายในนิดนึงนะครับภายในแผงประตูก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับอยู่ในสภาพ ดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวดูหน้าปัดอะไรใช้ได้ทุกจุดนะครับผม โอเคครับผมดูแผงประตูดู คอนโซลนะครับดูคอนโซลก็ ไม่แตกนะครับไม่ฉีกนะครับมีเปื้อนคราบกาวนิดนึงนะครับอาจจะติดพระนะครับกระดาษกาวสองหน้านะครับผม แผงประตูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายไม่ฉีกไม่ขาดครับยังดูสวยนะครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงครับด้านหลังนะครับเจ้าของก็เปลี่ยนนะครับทั้งคันเลยนะครับเปลี่ยนหนังมาแล้วนะครับเป็นสีแดงนะครับแกชอบแบบนี้เนาะ โอเคครับผม ผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคานะครับก็ยัง ไม่ขาดนะครับผม ไฟส่องอ่านหนังสือติดอยู่นะครับใช้ได้ครับผม เบาะด้านหน้านะครับก็เปลี่ยนมาเหมือนกันนะครับอยู่ในสภาพที่ ประมาณ 80-70% นะครับโอเคครับ 80% นะครับผม ก็มีร่องรอยนิดนึงเนาะครับผมก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึงนะครับแชสซีนะครับผมแชสซีสวยทั้งเส้นนะครับ หมายเลขอะไรก็คมชัดนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับยางนะครับยางดีเลยดอกใช้ได้เลยนะครับผม ดูเฟืองท้ายกันนิดนึงนะครับ เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายแห้งๆนะครับรถวิ่งใช้งานนะครับ วิ่งใช้งานก็เลอะนิดนึงนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเปิดดูด้านหลังนิดนึงนะครับ คอกด้านหลังเปิดได้นะครับ ด้านบนก็มัน จุของได้เยอะอยู่นะครับคันนี้ สภาพใช้งานนะครับเลอะนิดนึงนะครับผมเป็นเหล็กนะครับเหล็กกล้านะครับยังไม่ผุเลยนะครับผม โอเคนะครับเป็นเหล็กนะครับเหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม โอเคเครื่องสตาร์ทติดนิ่มครับผม ครับ ครับผม ฟังเสียงเดินเบาเครื่องยนต์ครับผม เสียงเดินเบา เรียบเนียนนะครับปกตินะครับผม ดู ตามซอกตามมุมนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมทีนี้ โอเค ผม เรา เครื่องดูครับงานครับผม ครับ เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ทดสอบนะครับ ISUZU TFR นะครับผมคันนี้เครื่อง 90 แรงม้านะครับผม ผมขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ใช้ความเร็วประมาณ 80-90 นะครับผม โอเคครับ ทดสอบนะครับฟังเสียงเฟืองท้ายนะครับเสียงเฟืองท้ายไม่หอนนะครับผม เฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับเข้าปกตินะครับผม เดี๋ยวลองเรื่อยๆนะครับเราก็ เช็คศูนย์กันนิดนึงนะครับผม เช็คศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมคันนี้ ศูนย์ถือว่าโอเคนะครับผมคันนี้มีคอกหลังคาด้วยนะครับ ผมใช้ความเร็ว 80 90 100หนึ่งนะครับแต่ก็ยังพุ่งอยู่นะครับผมรถเร่งพุ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวถึงข้างหน้านะครับจะลองถนนสูงๆต่ำๆนิดนึงนะครับถนนไม่เรียบนะครับผม ดูช่วงล่างนิดนึงครับว่าโอเคไหมครับผม เดี๋ยวก็เร่งไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผม เข้าสู่ทางสูงๆต่ำๆนะครับผม รอยต่อถนนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เข้าสู่ถนนคอนกรีตนะครับก็จะเป็นคลื่นๆนิดนึงนะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะครับผม อยู่ในระดับที่โอเคครับผม โอเค ศูนย์ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวลองเบรกกันนิดนึงนะครับ เบรกก็อยู่ดีครับผม เบรกใช้ได้ครับผม เดี๋ยวถึงที่หมายนะครับสรุปให้ฟังโดยรวมครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ ISUZU TFR นะครับเครื่อง 2,500 นะครับ 90 แรงม้านะครับคันนี้พวงมาลัย power ด้วยนะครับผม รถขับดีนะครับ อัตราเร่งดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลังคานะครับ ก็ยังขับพุ่งอยู่นะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างนะครับใช้ได้ครับ เบรกนะครับคลัตช์นะครับโอเคอยู่นะครับ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ เฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับ ทรงก็ได้อยู่นะครับสภาพนี้ก็วิ่งตามท้องถนนทั่วไปนะครับ เผลอๆจะดีกว่าที่เคยเห็นวิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับรถทำกินนะครับทรงสวยๆหล่อๆราคาไม่ถึงแสนนะครับหากพี่ๆเห็นแล้วถูกใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ID Line นะครับ 085-379-2785 นะครับ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ ราคาผมก็เปิดให้ไปแล้วนะครับ95,000 บาทนะครับ ราคาไม่ถึงแสนครับที่พี่ๆนะครับขอกันเข้ามาเนาะก็พยายาม หาให้ดูนะครับรถประหยัดน้ำมันนะครับ อะไหล่ซ่อมไม่แพงนะครับ ผมคันนี้น่าใช้นะครับมังกรทองนะครับหาคนที่เคยใช้งานอยู่ก็รู้นะครับรู้ ว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับ ก็ขอฝากนะครับให้พี่ๆกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มีรถสวยๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ